สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกครับทุกท่านครับพบกับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยเช่นเคยครับลมเย็นชื่นใจผมอยู่ นี่ครับ หน้าประตูทางเข้าวัดทุ่งเศรษฐี ตำบลเหมืองใหม่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามหรือว่าแม่กลองนะครับ และภาพที่ท่านเห็นนะครับแน่นอนครับบุญยิ่งใหญ่สำคัญ1ปีมี1ครั้งนะครับสำหรับ1วัดก็มี1ครั้งเท่านั้นเองนะครับภายใน1เดือนหลังจาก ออกพรรษาแล้วงานทอดกฐินสามัคคีครับบูรณะ ศาลาการประเรียน วัดทุ่งเศรษฐี ตำบลเหมืองใหม่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามหรือว่าแม่กลองนะครับนี่ครับวันที่ 9 พฤศจิกายน 2567 ครับวันเสาร์ขึ้น 9 ค่ำเดือน 12 เวลา 13.00 น.ทอดผ้ากฐิน นะครับท่านเจ้าภาพที่ใจบุญก็คือคุณแม่สุขสงวน วาลีและครอบครัว ประธานทอดกฐินและทุกท่านนะครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับบุญยิ่งใหญ่ครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับ บุญกฐินสามัคคีครับวันที่ 9 พฤศจิกายน 2567 วันเสาร์ขึ้น 9 ค่ำเดือน 12 วัดทุ่งเศรษฐี อัมพวาสมุทรสงคราม